แทบทุกงวดถูกงวดเลขเล่าเขาก็บอกถูกแม่นเลขเล่าเขาก็บอกถูกนี่พวกนั้น
ถูกทุกงวด
ครับ
โอ
อืม
เพราะมันจะบอกแต่เลขไง
้
ครับ
อืม
ปูมีหลายเลข
หลายเลขอันเท่าหลายได้เป็นล้าน
เขาถือเป็นล้าน
แม่นเป็นผู้ละ700,000
ป้า
โอ
800,000 วัดข่อยรถ
้
แต่เต็มหมดเลย
ครับ
อืม
มาแต่
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้เราโชคดีนะครับผม เรามาที่วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ FC ครับ นะครับผมปู่กระเบื้องแตกกลับมาออกคลิปอีกแล้วนะครับสำหรับ FC ที่ยังติดตามปู่กระเบื้องแตกอยู่นะครับผมครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณวัดปู่นะครับผมปู่ก็จะเทคอนกรีตรอบวัดนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมปู่กระเบื้องแตกนะครับผมทางช่องก็ เพิ่งมีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะครับ FC ครับ ครับแนวทางปู่จะเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผมแต่ตอนนี้ปู่ก็อยากจะเทคอนกรีตรอบวัดนะครับผมก็ได้โทรเรียกทางช่องมานะครับผมบอกว่า ปู่มีแนวทางให้ไปฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามตัวเลขแนวทางของปู่กระเบื้องแตกกันนะครับผมว่าแนวทางปู่มีตัวไหนมาฝาก พ่อแม่พี่น้องทางบ้านบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ครับปู
กราบ
นมัสการค่ะปู
ครับ
นมัสการครับปู่
น้ำหาพอแล้วพี่น้อง
เจริญพร
ครับ
เจริญพร
เป็นครั้งแรกที่ทีมงานได้มาฮอดวัดค่ะปู
ปู่กระเบื้องแตก
ตามมาดนละค่ะ
อันนี้ละ
ได้ยินมาตลอด
หน้าตาของแท้
ครับผมกลับมาออกคลิปใหม่แล้วครับปู่
จริงๆแม่นก็คือว่าอยากออกคลิปให้ญาติโยมเขาเจ้าโทรมาคือบอกแน่ว่าท่าน หลวงปู่กระเบื้องแตกว่าท่าน
ผู้เขาเจ้าอยากสั่งเนาะปูเนาะ
ให้ เขาเจ้าอยากสร้าง
FC ทาหลาย
ครับ
ก็เลยว่า ใกล้ๆออกพรรษาก่อนสิลงให้ดอกว่าหั่นเอาว่า
อ
อื
ครับ
ืม
ม
สิลงให้ดอกซ่องใดมากก็สิลงให้ซ่องนั้นล่ะ
ครับผม
บ่เรียกซ่อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้หวงนั่นก็บ่ได้เป็นพระ หวง
ครับผม
คือปูแสดงว่าปูนี่งดออกคลิปมานี่โดนปานใดล่ะค่ะ
ห้วยก็2 เดือนนะเนาะ2 เดือนที่3
2 เดือน
เดือน 2 เดือนที่3 เดือนหมดแล้ว
โอ
หกงวดแล้วเอ้ย้สองสี่งวดแล้วเนาะ
เออว่าอยู่ FC ถามหลาย
3 เดือนประมาณ 3 เดือน
3 เดือนเราหกงวดแล้วปูเนาะ
ประมาณ3 เดือน
เขาพรรษาปูเลยงดนะคะ
แต่เขาภาษาปูเนาะ
เนี่ย แม่น ก่อนออกของพรรษาบ่น่ะ
ครับ
อืม
ก่อนของพรรษาเดือน
ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงปูน้ำหาพ่อแล้วบ่ FC จะโทรบอก
แสดงว่างวดนี้เลขสีแตกเลย <laughs> ปูออก
น้ำให้เนี่ย
มัน
เลย
ก็ออกแทบทุกงวดถูกงวดเลขเล่าเขาก็บอกถูกแม่นเลขเล่าเขาก็บอกถูกที่ห้าน้อยก็บอกถูกที่พ่อนั่น
ถูกทุกงวด
ครับ
โอ
อืม
เพราะมันจะบอกแต่เลขไง
้
ครับ
ปูมีหลายเลข
หลายเลขอันเท่าก็จริง
หลายแนวทาง
ทางให้เรียก
อืม
วันนี้ปู่นิมิตไปครับ
วันนี้ก็นิมิตแล้ว
เป็นเลขนิมิตใช่ไหมครับปู่
เรียกนั่งสมาธิไม่ขึ้นมาโลด
อ
โอื
ม
้
ฝันนี่ตั้งหากปัญหาตั้งหาก
ครับ
อ๋อ
มันบ่คือกันว่าข่อยเป็นนอนฝันมาเตียว
ครับ
นั่งสมาธิมันเห็นโตมากข่อยบอกโลด
อืม
เรียกข่อยมันสองอย่างกันมันนั่นมันจะขึ้นแต้มนึงแต้มนึงตัว
ครับ
แต่เพื่อจับทางใดพวก
ขึ้น
FC เขาเจ้าสลาดอยู่เด้
โอ้ครับผม
ครับ
มันขึ้นแค่พิษแต้มเดียวเท่านั้นเด้ ข่อยสิบอกว่าขันมันขึ้นแต้มเดียวเด้อ
ครับ
ลงแต้มเดียวเมื่อหันข่อยบอก42มันออก32
ครับ
อืม
แต้มเดียวโคโล
8 83โอ้82ออก83
ครับ
แต้มเดียวโคโล
เพราะว่ามันตัวเก่าก็เลยบ่บอกไป
ครับผม
มันเป็นตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
บ่คิดว่าสิออกตัวเก่าเนาะค่ะปู่ว่าหัน
นั่นล่ะก็เลย ว่ามัน83มันสิออกอีกบ่เลยว่าโอ้ยบ่ต้องออก83มัน
ครับ
82ซะ
ปู่
อืม
เลขล่าง
อันหนูเห็นเพิ่นมีแม่ตะเคียนทั้งพุ่นแม่ค่ะ
ตะกี้เขาเจ้าถือหลายเด้เป็นล้าน
เขาถือเป็นล้าน
แม่น
ป๊าดถือน้ำแม่ตะเคียนนี่บ่ค่ะ
ผู้ละ 7 แม่นผู้ละ700,000 800,000
โอ
อ๋อ้ถือ 7-8
โอ้
ตะกี้มันดังอยู่เด้หมู่ว่าดังแล้วหมู่เจ้าบ่รู้จักตะกี้วัด
แสน
แม่น
ข่อยรถ แต่เต็มหมดเลย
ครับ
โอ้
มาแต่เที่ยนี่บ่ธรรมดา
โอ้ค่ะ
คนมาจากขอนแก่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยมา หมู่หน่อย
เอาเป็นมาจนแน่นวัดเลยบ่ค่ะปู่
แม่นมาทุกมื้อก่อนจะบ่มีเวลาพักพุ่นแล้วแต่ก่อน้
โอ ค่ะ
ข่อย บอกตัวอย่างเป่งนะตะกี้เนาะ
ครับผม
เป็นจังซั่น
อืม
ถือคู่ละ 7-8
คนเต็มวัด
2 งวด
แสน
เลยเนาะ
3งวดเล่นกันนี่นะบางคนอยู่ผู้ไม่ออกอยู่วัดถือหางวดเล่นกัน6งวด
อืม อื
โอ้
ม
เดี๋ยวนี้ข่อยก็กูงดไป
ครับ
ปู่กะลาไว้3 เดือนแล้วเดี๋ยวจะออกภาษาก่อนออกภาษาเนาะ
3 เดือน
เมื่อนี้ก็เป็นโอกาสดีทั้ง FC นำ
เอาเดี๋ยวน้ำ
ครับ
FC ก็
ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะทางช่อง
ถามมาหลายค่ะ
แม่น
ครั้งแรกอะ
ปู่สิโปรดภัย FC
ให้มีโชค
ครับผม
มีโชค
ค่ะ
มื้อนี้แนวทาง
ครับ
เจ้าเขียนเลย
อ่ะเขียนเลยครับผม
แนวทาง เลขข่อยสิมี2คู่เด้อ
ครับ
2คู่เลขบนเด้
บนอย่างเดียวครับปู่
บนอย่างเดียวล่างก็ล่างเดียวเด้มันข่อยมันเป็นซั่น
แยกบนแยกล่าง
อื ม
บ่คือหมู่
ครับ
ครับผม
ไปยังเขาจักบนจักล่างติเขาบอกว่าทางก็ค่อยว่าล่างได้
อ่า
ครับ
เขาบอกว่าบนก็ค่อยว่าบนว่าบนได้
โอ
ครับ
ครับผม
้มีผู้บอก
พุ่มมันเป็นพุ่ม ถ้ำข่อยนะไป
ผู้มาบอก
ครับ
งานพุ่มถ้ำ
โอ้
ภูมิธรรม
สาธุค่ะปู่
งานพุ่มถ้ำบอก
ค่ะ
วันนี้เลขบนนะ954
954
วันนี้ก็155
155
สองคู่เลขบนเด้อ
ครับ
บนนะครับ
แต่ว่าเขามือได้ต้องงวดนะ954
ครับ
ก็หาซีนี่ได้ต้องวัดบ่ปู่
แม่นบานี้
ได้ต้องงวด
ว่าเมื่อคืนก่อนนี่เขาบอกว่าเลขมันสิออก 155ตัวว่าหั่น
ว่าเป็นไปได้เด้พี่น้อง
155
เลขบนนะ
เด็กเบิ้ลนี่เด้อ
ไม่อัน
ต้องขึ้นลงไหมครับปู่
นี่แหละมันคือว่าเขาขึ้นลงให้เราได้นี่
โอ
ค่ะ
้
หาซีเป็นหาไอหาซีเป็นหาหา
โอ
เขาขึ้น
้หาซี่เป็นหาหานี่ดิ
เ
แม่น
โอ้ครับผม
ขาขึ้นลงให้แล้ว
ขึ้นให้แล้วนี่
อืม
เรียบร้อย
บัดนี้ต้องงวดข่อยได้เลขล่างเขาบอกเลขล่าง 23
ล่ะ
23เอ้า
งวดนี้บ่ปู
แมน
โอ้ย
เอ้า ถืออาจารย์แหลมมากแล้วบัดนี้
บ้าน
สอง
งวดได้เจ้า
นี้ เขามาบอกความเลขไงอีกเด้อบัด
ครับ
ครับ
24เด้อมาหันบัดนี้
23 24
แม่นเลขเขา
อืม
มันมาตัวเก่าบ่
บอกขึ้น
ขึ้นให้อีก
ปู
อีกคือก็
โอ้ อื
<laughs> นั่นแหละขึ้นให้
ม
อืม
บอกความเหมือนกับเลข55
ถือเรียกมักถือเรียกมักเลย
ครับ
อืม
แอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คือ55มาขึ้นนี่ หลวงปู่ทองดินมาอยู่นี่ขึ้นไม่เบิ่งอีก
อืม
ร้อยมาขาวจันพานอีก 55ติดขึ้นมา2 ตัว
อื มป๊า ดโตโต
เป็นไปได้ดิ
ห้าห้า บ่แน่เด้เนาะ
อืม
เป็นไปได้
งามค่ะเลขหา
ขึ้นก่อนก็เห็น155แดงจึงครึ่งหมดแล้วเนาะ
ป๊
โอ
อะโธ่
าดแด้งจึ้งครึ่งพี่น้อง
มันเพราะว่ามันขึ้นมาสั่นคันขึ้นมาก็บอกไว้ตามนั้นเด้มันข่อยฝันตีปัญหาเอาเด้
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
คันปัญหาข่อยคือเห็นผู้เฒ่า ยกมือขึ้นมาหานิ้วข้างเล็บเงาเบิด
ครับ
หานิ้วทั้งสองข้างบ่ค่ะโอ้นี่คือปัญหาปู
ผู้นิ้ว แม่น เล็บปัญหา
ตีเอาพี่น้อง
อื ม
เล็บมือเงาสากหลักแท่งไปใส่ถือของหันมาหันแท่งใส่ถือ
โอ้
อื
คนว่าแค่ไปใส่เสื้อบาง
ป๊
ม
หันพี่น้อง
าด เข่าแท้ๆ
โอ้
นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ส่วนเลขล่างนี่ก็กับมันใจกันเขาก็มาบอกเขาอีกแล้วนะเลขล่างอะไรเนาะอันนี้เลขล่างได้ออันนี้เลขบนเด้อ
ครับ
อืมบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ตัวนี้ แม่นเลขข่อยเป็นสั่นแต่ปัจใด
โอ
ผู้ใดติ้ดตามข่อยก็สิรู้จัก
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
FC ติดตามหลายอยู่ค่ะสำหรับปู่กระเบื้องแตก
ที่ติดตามหลายอยู่ดอกปูเพราะว่า
ปูกระเบื้องแตก
ค่ะ
เขาก็
ฮอดประเทศทักกี้ฮอดประเทศนอกเด้พระเจ้าโอนเงินมาให้ข่อย
โอ้ ครับผม
ครับ
บ่มีเบอร์โทรบ่ปู
นี่เบอร์โทรก็มี
ขอขอโทษปูไปน้ำแน่
ค่ะ
ขออนุญาตลงเบอร์โทรได้ไหมครับปู่
ลงช่องไหนเนาะค่ะ
เบอร์โทรนี่ว่าจำได้ว่าน้องวันนี่
อันโอปอเบิ่งให้ปูก็ได้
เดี๋ยวให้ปูเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ดอก
ครับ
ครับผม
ค่ะ
คิดว่าพออยู่
เดี๋ยวออกหลังไม่เนาะ
ข่อยมันหลายเบอร์โทร3เบอร์
โอ้
ข่อยจำไม่ค่อยได้
ครับ
คือจุดประสงค์ข่อยเนาะข่อยว่าอยากเฮ็ดอันนี้ผม
ยก
มุ่งพอประท่านนี่นะ
มุงพระประธานเหรอครับปู่
แม่นเฮ็ดเป็นกับ
ขอบพระประธานไว้
ตากแดด
อื
แม่น
โอ้ครับ
ม
กับเทคอนกรีตอ้อมศาลาเนี่ยมันเกิดหญ้าแล้วก็ เวลาฝนตกมามันทะลักเข้าในศาลานะ
ครับผม
นี่แหละก็มี
อืม
จุดมากับน้ำมันไหล นี่แหละ
น้ำไหลผ่านข้าง
เสาะดิน แม่นเสาะดิน
อืม
คนนี้แหละ
อืม ติดห่วยเลยเนาะค่ะปู
แม่นค่อยอันนี้ค่อยจกเอาได้นี่ก็ได้
อืม
มันก็มีสถานที่เป็นพญานาคพญามีคือกันอยู่นี่
ค่ะ
มีพญาพุ่มเขาเจ้าก็นั่นอยู่พุ่มเขาเจ้าก็ซอยดีอยู่ดอก
ครับ
ก็เพิ่นบังเอิญเนี่ยหลวงปู่นี่ก็มาหาเมื่อคืนนี่กัน มาก็สวดมนต์เขาเดียวก็ขึ้นมาคือตัวเขาเนาะเล็กเนาะ
เพิ่งได้เมื่อคืนเหรอครับปู่
มันได้มาหลายมือเลยแต่เขาต้องมาย้ำหลายเที่ยเด้
โอ้ครับผม
มาย้ำหลายคืน มันค่อยสิปล่อยได้เด้
ครับ
คันเขาบ่ย้ำหลายคืนก็บ่กล้าปล่อยกัน
ครับ
มันเก่งสั่นย้ำ ค่อยสิคันค่อยบ่เฮ็ดงานกลางเว้นค่อยก็นั่งก็เห็นเบิด บ่เลขเล่าเลขหยัง
โทรเอาน้ำปูได้
เห็นเบิด หาน้อยก็ได้
ครับถ้าใครอยากได้เลข
กับเขาไล่วันโทรได้ค่ะ
ต่างประเทศก็โทรหาปู่ได้นะครับผม
ค่ะ
ปู่กระเบื้องแตก
มื้อนี้กันไปสิเอาไป ลองเบิ่งก็ได้มื้อนี้
ครับ
535กับ
เมื่อนี้ไม่ยังเนาะ
40
เล่า
เล่าบ่ค่ะ
ละ เล่า
ครับ
35
35
35
กับ420
อาหารต่างประเทศพี่น้อง
420
กับเขาไล่วัน
กับเขาไร่วัน
420 ไล่วันพร้อม
ด่วน
เมื่อวานเขาเมื่อก่อนนี่เขา3ตัวห้าน้อยเมื่อคืนนี่
ชัดเจนเลย
ก็เขาห้าน้อยคือกัน
โอ
บนเด้เป็นบนเป็นล่างคือกันเด้
้ ครับผมโอ
<laughs> ไปคือกัน
ค่ะเอา
้
สีลงเบอร์โทร
เอา
ถ้าผู้ใด
ปูล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะ
นั่น นี่นะ
ไปต่อไปเลย ค่ะนี่คือตัวเลขและแนวทางค่ะ ปู่กระเบื้องแตกค่ะ แอดก็มีโอกาสได้มากราบปู่เป็นครั้งแรกจังใดก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์หลายๆในเด้อค่ะ ปู่กำลังสร้างวัดเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ5บ่แมน954ค่ะ
ครับผม
155บน954 155ค่ะ3ตัวบน2ตัวล่างค่ะ23กับ24ค่ะท่านผู้ชมเลขกับว่าหลายเลขหน่อยๆนึงเนาะ เลขเล่านะคะ35420เฉพาะมือนี่เนาะค่ะเนาะแอดกับสีลงด่วนๆให้ท่านผู้ชมเพื่อชอบกับเขาไล่วันค่ะถ้าชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะโทรหาปู่ก็ได้ค่ะ
ครับ
0934452537 ค่ะค่ะขออนุญาตลงเบอร์โทรปู่ให้พร้อมนะคะเพราะว่าแอดอยู่ไกลสัวสิมาหาปู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สามารถโทรเอาก่อนก็ได้
ครับ
โค้งสุดท้ายหรือว่ากับข่าวรายวันปู่มีให้ทุกมื้อนะคะ FC โทรเอาเด้อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่กระเบื้องแตกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณหลวงปู่นะครับที่เมตตาทางช่องนะครับผมแล้วก็ FC ทางบ้านนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ